ทำไมวันนี้อากาศหนาวจังเลยนะโบ้นะ อยู่ในบ้านนั่งกินบะหมี่แบบนี้กันดีกว่า บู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  เดี๋ยวก่อน ข้างนอกมีน้ำแข็งตกลงมาด้วย บูบู อ๋อไม่ใช่น้ำแข็ง อันนี้เขาเรียกว่าหิมะตก ถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งต้องอยู่ในบ้านใหญ่ อากาศหนาวแบบนี้ ต้องทานอาหารอุ่นๆ อร่อยอร่อยงอมงอมอร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างนอกนี่ได้ยินเสียงเอะอะอะไรกัน บู บู จริงด้วย เสียงมาจากทางบ้านพี่ฝน
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ชานมไข่มุกร้อนๆเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน ชานมไข่มุกร้อนๆ มาเปิดขายตอนนี้ได้ไง อ้าวเดี๋ยว
ชานมไข่มุกร้อนๆค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
แย่แล้ว ตอนนี้ข้างนอกอยู่ดีๆ ก็อากาศร้อนกระทันหัน
ทางนี้ค่ะ ทางนี้เชิญได้เลยนะคะ มีหลากหลายรสชาติค่ะ
แบบนี้ท่าทางอาหารที่เรากินอยู่ น่าจะไม่ไหวแล้ว อากาศร้อนจนต้องกางร่มแล้วนะโบ้นะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ ชานมไข่มุกร้อนๆก็มีนะคะ
บูบู
เย็นๆก็มีค่ะ
ตกลงชานมไข่มุกมีร้อนมีเย็นด้วยเหรอ พี่ฝน
เชิญด้านในได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
มองไม่เห็นพี่ฝนเลยทุกคน พี่ฝนหาย
พี่ฝนอยู่นี่
อยู่นี่คืออยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลังชานมไข่มุกนี่ไง
ใช่แล้วพวกเรายืนขายชานมไข่มุกอยู่ตรงนี้พี่เอก
ใช่ นี่ไงมาแล้วมาแล้วค่ะ อร่อยอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ มีรสสตรอเบอรี่รสมะนาวรสสับปะรดก็มีค่ะ
อยากจะถามอยู่แค่เรื่องเดียวนะพี่ฝน
ฮะเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
แล้วใส่ชุดกันหนาวทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้อากาศหนาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ตอนนี้อยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นร้อนกระทันหันเลย
ใช่แปลกชะมัดเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกนะกินชานมไข่มุกสูตรพี่ฝนเนี่ยนะรับรองได้เลยว่าจะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวด้วย
หมายความว่าชานมไข่มุกมีทั้งร้อนแล้วก็เย็นใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลยมีหลากหลายรสชาติเชิญตามมาทางนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยว่าแต่ว่า นึกยังไงถึงเปิดร้านชานมไข่มุกหน้าบ้าน
ก็นี่ไงถ้าไม่ขายที่หน้าบ้านจะไปขายที่ไหนอ่ะขายที่หน้าบ้านน่ะดีที่สุดแล้ว
ขายที่หน้าบ้านดีจริงๆงั้นเหรอ
ใช่นี่ไงมีหลากหลายรสชาติถ้าจะเป็นแบบร้อนก็ได้นะเดี๋ยวอุ่นก่อน
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงชานมไข่มุกรสบลูเบอร์รี่ก็มีรสมะนาวก็มีนะ
แล้วทำไปเยอะแยะแบบนี้แต่ไม่มีลูกค้าเลยสักคน
เดี๋ยวก่อนลืมคิดไปซะสนิทเลยจริงด้วยยังไม่มีลูกค้าเลยทำไงดีนะ
ลูกค้าก็พี่เอกไงมาแล้วเนี่ย
จริงด้วยรสชาติเมนูไหนดีมีตั้งหลายรสชาตินะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีเมนูที่อร่อยไม่ซ้ำและจำสูตรไม่ได้ไหม
มีทั้งหมดเลย
มีทั้งหมดมีด้วยเหรอเมนูนี้
มีอยู่แล้วเพราะว่าทุกเมนูพี่ฝนจำสูตรไม่ได้เลย
จริงหรือเปล่านี่ตกลงเมนูอะไรกันแน่
เมนูชานมไข่มุกไงรับรองได้เลยว่าอร่อยถึงจะจำสูตรไม่ได้ก็เถอะนะ
ว่าแต่ว่าตกแต่งร้านตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกแต่งร้านตั้งนานแล้ว
ใช่แล้วฉันปีนขึ้นไปติดตั้งให้เองเลย
นี่ไงอยากจะบอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะขายชานมไข่มุกแล้วล่ะตกลงเลือกรสชาติไหนกันแน่นะ
ชานมไข่มุกเหรอ งั้นรสชาติดั้งเดิม
ดั้งเดิมเหรอ รสชาติดั้งเดิมยังไม่ได้ทำ
อ้าว แล้วทำรสชาติใหม่แล้วรสชาติดั้งเดิมไม่ทำเหรอ
<laughs> รสชาติดั้งเดิมยังไม่ได้ทำถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนจะหยิบเมนูรสชาติใหม่ให้ก็แล้วกันนะอยากจะบอกว่ารสชาติสตรอเบอรี่รสนี้อร่อยมากรับรองได้เลย
เดี๋ยวก่อนหน้าฉลากเขียนเอาไว้ว่าส้มโอ
ส้มโอที่ไหนรสชาติสตรอเบอรี่ต่างหาก
อ๋อสตรอเบอรี่อ่านผิด
เป็นไงบ้างอะ
อร่อย
ใช่รสชาติอร่อยมากเลยแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าเลยนี่นาทำไงดีล่ะพวกเรา
จะไปมีได้ยังไงตรงนี้ไม่ค่อยมีคนผ่านต้องไปที่คนเยอะๆนี่อร่อยดูตาก่อน
ฮะจะต้องไปที่ที่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะๆอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่อร่อยจนตาเป็นประกาย
อร่อยจนตาเป็นประกายเลยนี่ลองรสชาติใหม่รสชาติมะนาว
รสชาติมะนาวกันเหรอ
ใช่รสชาติมะนาวจะอร่อยมากๆเลยนะ
อร่อยจนตาเป็นประกายเป็นรูปดาวเลย
จริงด้วยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เราจะต้องขายดีอย่างแน่นอนเลย
กินชานมไข่มุกรสมะนาวแล้วตาเป็นดาว
เดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ไปนี่นะ
เก็บใส่กล่องแล้วจะไปขายที่ไหนอะ
พี่ฝนนึกอะไรบางอย่างได้แล้วแหละปุ๊กปิ๊ก
อะไรบางอย่างของพี่ฝนนี่คืออะไร
เดี๋ยวเราจะไปขายชานมไข่มุกที่หน้าโรงเรียนกันดีกว่านะ
บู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 
มาเร็วค่ะโบพี่เอกช่วยขนของแล้วยกทั้งหมดนี้ไปที่หน้าโรงเรียนเลยก็แล้วกันนะ
ไปขายหน้าโรงเรียนก็ดีอยู่นะพี่ฝน
ใช่ถ้าอย่างงั้นตัดสินใจรีบออกเดินทาง
รอก่อนพี่ฝนลืมอะไรเปล่า
ฮะ ลืมอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไหนบอกจะขนไปทั้งหมดไงแล้วไม่เห็นขนอะไรไปเลย
จริงด้วยลืมไปซะสนิทเลยและแน่นอนว่าห้ามลืมปิดเตาเป็นอันขาด
จริงด้วยเกือบลืมไปแล้วนะ
ใช่จะต้องปิดทั้งหมดนี้ก่อนแล้วเราก็เก็บใส่กล่องแล้วก็ไปที่หน้าโรงเรียนกันดีกว่านะ
เรียบร้อยแล้วพี่ฝนถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะช่วยยกของไปนะ
ขอบคุณมากเลยนะเก็บใส่กล่องแล้วยกขนของไปที่หน้าโรงเรียนกันดีกว่า
บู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 
เดี๋ยวเราจะไปทางลัดกันนะ
นี่มีต้องหลายกล่องนะ
ใช่มีตั้งหลายกล่องมากเลยเดี๋ยวก่อนสิ จริงด้วยลืมไปซะสนิทเลยเมื่อวานนี้พี่ฝนนะทำการไปตั้งร้านขายของไว้ที่หน้าโรงเรียนบางส่วนแล้วนี่นะ
ไปตั้งไว้ตอนไหนอีก
ก็นี่ไงตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานไปกับปุ๊กปิ๊กมาน่ะ
ใช่แล้วไปตั้งไว้เมื่อวานตอนเย็นน่ะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมีลูกค้ามาแล้วอย่างนั้นเหรอ
น่าจะมีลูกค้ามารออยู่แล้วนะเพราะว่ามองเห็นร้านน่ะ
ปุ๊กปิ๊กนายได้บอกใครหรือเปล่า
ยังไม่ได้บอกใครเลยยกเว้นคุณลุงผอ.คนเดียว
จริงเหรอ
จริง
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คุณลูกค้าจะต้องรออยู่นานมากๆแล้วแน่นอนเลยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้พี่สาวคนสวยเขาก็สั่งขนมแล้วก็ชานมไข่มุกไว้เหมือนกันน่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกหยิบมาให้เองพี่ฝน
ขอบใจมากเลยนะพี่สาวคะวันนี้พวกเรานำชานมไข่มุกที่สั่งมาส่งแล้วค่ะ
นี่เลยครับชานมไข่มุกที่สั่งพร้อมกับขนมสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขนมอร่อยมากๆเลยแต่ฉันสั่ง apple candy ไว้นะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมสตรอเบอรี่ชีสเค้กกลายเป็นแอปเปิลไปล่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เราไปส่งของเรียบร้อยแล้วเราจะต้องรีบมาตั้งร้านกันแล้วแหละ
ใช่แล้วอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยปุ๊กปิ๊กรีบมาตั้งร้านกันดีกว่า
นี่ไงคุณลูกค้ามากันอย่างเยอะเลย
มีแต่คุณครูทั้งนั้นเลยแล้วเพื่อนๆเราไปไหนกันหมดนะ
ก็วันนี้ไม่ใช่วันหยุดหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่วันหยุดไงก็ต้องมีเพื่อนๆเราด้วยดิ
จริงด้วย หรือว่าเพื่อนๆเขายังไม่มาแต่ไม่เป็นไรตอนนี้คุณลูกค้ามาแล้วเราจะต้องรีบตั้งร้าน เชิญสั่งได้เลยนะคะจะรับเมนูไหนมีทุกเมนูเลยค่ะ
ชานมไข่มุกสตรอเบอรี่ทั้งหมด10แก้วครับ
ได้เลยค่ะชานมไข่มุกรสชาติสตรอเบอรี่ทั้งหมด10แก้ว
ฉันจะต้องรีบวิ่งไปอยู่เวร
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลุงผอ. ชานมไข่มุกที่สั่งได้แล้วนะคะ
เอ้าเหรอลืมไปเลยนะชานมไข่มุก5แก้วจ้า
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ค่ะพวกเราทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะรับรองได้เลยว่าอร่อยทุกเมนูค่ะ
อร่อยจังเลย
ยังไม่ได้กินค่ะ
เอายังไม่ได้กินเหรออร่อย
ก็ยังไม่ได้กินอยู่ดีค่ะ
อร่อยมากเลยนี่รสสตรอเบอรี่นี่นะ
ใช่แล้วล่ะค่ะรสชาติสตรอเบอรี่รสนี้จะอร่อยมากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ
ดีจังเลยนะแบบนี้จะต้องรีบไปทำงานต่อแล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้พวกเรามาขายที่หน้าโรงเรียนนะคะ
ไม่เป็นไรจ้าขายดีขายดีนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้าคะเชิญสั่งได้เลยค่ะเมื่อกี้นี้บอกว่าชานมไข่มุกที่สั่งสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับชานมไข่มุก10แก้วไงครับ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะชานมไข่มุกทั้งหมด10แก้วด้วยกันค่ะเป็นรสเลมอนนะคะ
ชานมไข่มุก10แก้วได้แล้วไปแล้วนะครับ
ส่วนฉันเป็นชานมไข่มุกรสสตรอเบอรี่ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรครับพวกเราตั้งใจทำให้เต็มที่เลยครับผม
จริงเหรอจ๊ะแต่จะว่าไปถ้าอย่างงั้นถ้าอร่อยแบบนี้แล้วก็ฉันขอสั่งเพิ่มก็แล้วกันจ้า
ส่วนของคุณหมอนี่ขอไปแจกให้กับคนไข้ทั้งหมด20แก้วครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่นี่ทำได้รสชาติอร่อยมาก
ถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโชคดีนะคะ
แบบนี้ลูกค้าน่าจะมากันเยอะนะพี่ฝน
ส่วนฉันขอเพิ่มอีกนะจ๊ะ
ได้เลยครับตอนนี้ผมกำลังเร่งมือทำให้อยู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ฉันไปก่อนนะจ๊ะจะไปทำงานแล้วล่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาอุดหนุนร้านของพวกเรานะคะ
จะมีใครมาที่ร้านเราอีกหรือเปล่านะ
ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว และที่สำคัญนะพวกเรามีตังค์อย่างเยอะ
มีตังค์เยอะเลยเหรอพี่ฝน
ใช่มีตังค์อย่างเยอะดีใจจังเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นพี่ฝนจะต้องไปที่ที่หนึ่งใช่หรือเปล่า
ใช่จะไปซื้อบ้านหลังใหม่
เดี๋ยวก่อนกว่าจะเก็บร้านเรียบร้อย
<laughs> ไปซื้อบ้านหลังใหม่นี่ไงสวัสดีค่ะชานมไข่มุกที่สั่งได้แล้วนะคะแล้วก็บ้านที่สั่งไว้เรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือกุญแจครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะนี่ค่ะชานมไข่มุกที่สั่งไว้ทั้งหมด100แก้วค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้กับพนักงานบริษัททั้งหมดเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้พวกเราได้เวลาไปที่บ้านหลังใหม่แล้วล่ะ
อร่อยมากเลยรสบลูเบอร์รี่
ขอบคุณมากเลยนะคะมาเร็วเข้ามาเร็วเข้าไปที่บ้านหลังใหม่กันดีกว่า
แล้วพี่ฝนไปถูกเหรอ
ใช่ไปถูกทางแน่นอนนี่ไงเขามี GPS บอกทางมาแล้วมาแล้วบ้านหลังใหม่โอ้โหไม่อยากจะเชื่อบ้านหลังใหม่หลังใหญ่มากเลย
กว่าจะมาถึงวิ่งมาซะเย็นเลย
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนะ โบนายมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกเหรอ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่านี่มีของขวัญมาด้วย
เดี๋ยวก่อนสิกล่องนี้ แย่แล้วลืมไปซะสนิทเลยลืมเก็บของ
ลืมเก็บของที่ไหนอ่ะ
ลืมเก็บร้านไง
เมื่อกี้ก็เก็บมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังเก็บไม่หมดเลย
อ๋อเข้าใจแล้วอุปกรณ์ที่เหลือนิดหน่อยเอง
นิดหน่อยที่ไหนอุปกรณ์ทั้งหมดเลยตั้งหากแต่จะว่าไปกว่าจะวิ่งมาถึงที่นี่เหนื่อยเหมือนกันนะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าแล้วกล่องนี้ทำไงอ่ะ
กล่องนี้อย่างนั้นเหรอเราอาจจะต้องเก็บของทั้งหมดใส่กล่องไปก่อนก็แล้วกันเป็นไงบ้างอะพี่เอกวันนี้เหนื่อยทั้งวันเลย
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ทำไมอยู่ดีๆถึงรู้สึกร้อนมากเลยอะ
ร้อนอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีเมนูพิเศษอยู่นะนี่ไงชานมไข่มุกสูตรพิเศษอันนี้เป็นสูตรพิเศษมากๆเลย
เหรอสูตรพิเศษอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เดี๋ยวก่อนทำไม เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไงบ้างอร่อยหรือเปล่า
ก็อร่อยดีแต่ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่า ร่างกายของพี่เอก จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
เดี๋ยวก่อนเป็นอะไรอะ
นี่ไงกำลังเปลี่ยนแปลง
เป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
เป็นอะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าขยายร่าง
เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมพี่เอกตัวโตขึ้นน่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราน่าจะต้องหลบแล้วแหละ
ต้องหลบทำไมกันน่ะปุ๊กปิ๊ก
ฉันคิดว่าพวกเรากำลังจะเกิดเรื่อง
จะเกิดเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวก่อนทำไมพี่เอกตัวเล็กเหมือนเดิมแล้วก็ กลายเป็นตัวใหญ่อีกแล้ว
วิ่งหนีกันดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนพี่เอกหยุดก่อน
ช่วยด้วยพี่เอกบังคับตัวเองไม่อยู่
เดี๋ยวก่อนสิเกิดอะไรขึ้นกันแน่บอกว่าให้หยุดก่อนไง
พี่ฝนอยู่ไหนพี่เอกหาพี่ฝนโบ้กับปุ๊กปิ๊กไม่เจอเลย
นี่ไงพวกเราอยู่ทางนี้นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนอยู่ไห
พี่ฝนอยู่นี่ไงพี่เอกนะอยู่เฉยๆก่อนนะห้ามขยับเป็นอันขาดเข้าใจหรือเปล่า
น เอาไม่ขยับแล้วจะเก็บของยังไง
เดี๋ยวก่อนอยู่เฉยๆก่อนบอกว่าห้ามเดินไปไหนไง
ช่วยด้วย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะไม่เป็นอะไรเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้
อยู่ไหนกันหมดแล้ว
นี่ไงพี่ฝนอยู่นี่บอกว่าให้อยู่เฉยๆอย่าตามมา
นี่ไงเพจกำลังวิ่งตามไปเก็บของอยู่
ไม่ต้องเก็บของแล้วตอนเนี้ยอยู่เฉยๆยืนเฉยๆก่อน
ยืนเฉยๆทำไมไม่งั้นจะเก็บของยังไง
แต่อย่างนั้นตอนนี้สงสัยดูท่าทางแล้วเราน่าจะต้องรีบเก็บของกันเองแล้วล่ะปุ๊กปิ๊ก
โบ